บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรม ในการปฏิบัติอบรมจิต ในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกๆท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจสำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟัง เพื่อให้ได้ปัญญา ในธรรม ได้แสดง นิมิต คือ เครื่องกำหนดหมายของจิต ห้าประการ สำหรับ แก้ไข อกุศลวิตกที่บังเกิดขึ้น แทรกแซง ในขณะเมื่อ ปฏิบัติ กรรมฐาน หรือจิตภาวนา ดังเช่น เมื่อ ปฏิบัติ ตั้งสติ กำหนด สติปัฏฐานทั้งสี่ กายเวทนาจิตธรรม ข้อใดข้อหนึ่งอยู่ อกุศลวิตก คือความตรึกที่เป็นกุศลบังเกิดขึ้นแทรกแซง อันประกอบด้วย ฉันทะ ความชอบ หรือราคะความติดใจยินดี บ้าง ประกอบด้วยโทสะบ้าง ประกอบด้วยโมหะบ้าง ผู้ปฏิบัติ ก็ พึงมีหน้าที่ จะต้องทำเฉพาะหน้า คือจัดการระงับ อกุศลวิตก ที่บังเกิดขึ้นแทรกแซงนั่น ด้วยการที่มากำหนดให้รู้จักว่า อกุศลวิตกความตรึกที่เป็นอกุศลข้อนี้ข้อนี้บังเกิดขึ้น จิต ได้ ไป กำหนดนิมิต คือเครื่องกำหนดหมายของอกุศลวิตก นั้นๆ คือเอา อารมณ์ ของอกุศลวิตกนั้นๆมาเป็นนิมิต คือเครื่องกำหนดของใจ เมื่อเป็นดังนี้ ก็ให้ ต้องแก้ไขในปัจจุบัน ด้วย หนึ่งกำหนดนิมิตอื่นจากนิมิตนั้น สอง พิจารณาให้เห็นโทษ ของนิมิตอันเป็นอกุศล ที่บังเกิดขึ้นแทรกแซงนั้น สาม ไม่ใส่ใจ ในนิมิตของอกุศลวิตกนั้น เมินใจไปเสีย ในนิมิตอื่น ซึ่งได้อธิบายไปแล้ว จึงมาถึงนิมิตที่สี่ ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสสอนไว้ ให้ ใส่ใจถึงสันฐาน ของวิตกสังขาร เพราะว่า วิตก คือความตรึกนึกคิด นี้ ทั้งที่เป็นกุศล และทั้งที่เป็นอกุศล ย่อมมี สังขาร สังขารนั้น แปลว่าเครื่องปรุงแต่งก็ได้ สิ่งปรุงแต่งก็ได้ คือว่า ปรุงแต่งขึ้น เป็นนั่นเป็นนี่ เช่น ที่เรียกกันว่าสังขารร่างกาย คือร่างกายนี้ ก็เป็นสังขารอย่างหนึ่ง คือเป็นสิ่งผสมปรุงแต่งอย่างหนึ่ง ซึ่ง แม้ว่า จะเป็นนามธรรม คือตัววิตกเอง ก็เป็นสังขารคือสิ่งผสมปรุงแต่ง เหมือนกัน เรียกว่าสังขารของวิตก เหมือนอย่างสังขารร่างกายของบุคคล อันสังขารร่างกายของบุคคลนั้น ก็ปรุงแต่งขึ้นเป็น ร่างกายของบุคคล ดังเช่น ประกอบขึ้นด้วยธาตุสี่ มีอาการสามสิบสอง รูปร่างภายนอก ก็มีส่วนศีรษะส่วนลำตัวและส่วนขาเป็นต้น มีมือ มีแขนมีขา ส่วนศีรษะก็มีจมูกมีตามีหูเป็นต้น เหล่านี้ เป็นสังขารร่างกายทั้งนั้น และก็มีอิริยาบถยืนเดินนั่งนอน ก็เป็นอิริยาบถของสังขารร่างกาย แม้วิตกคือความตรึกนึกคิดเองก็มีสังขารของวิตก ที่มีลักษณะอาการ และก็มีอิริยาบถของวิตกเอง คือวิตกที่ เดินยืนนั่งนอน เหมือนอย่างอิริยาบถของร่างกาย วิตกที่เป็นไป อยู่ในจิต ก็เหมือนอย่าง เดินไป หรือวิ่งไป ในจิต มีตกที่ หยุดอยู่ ก็เหมือนอย่างนั่งหรือว่าเหมือนอย่างนอน แล้วเมื่อเป็นไปก็เหมือนอย่างลุกขึ้นมาจากนั่งลุกขึ้นมาจากนอนแล้วก็เดินไปวิ่งไป เป็น กระบวนการของวิตกในจิต นี่เป็นสังขารของวิตก และก็ มีสันฐานคือสวดทรง ของสังขาร ของวิตก เหมือนอย่างมีสันฐานคือสวดทรง ของสังขารร่างกายของสัตว์บุคคลทั้งหลาย เช่นเดียวกัน แต่ว่าเป็นนามธรรม เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้า จึงมาตรัสสอนว่า เมื่อแก้ด้วยสามวิธีข้างต้น ไม่สำเร็จ ไม่สามารถที่จะรำงับอกุศลวิตกที่มันเกิดขึ้นแทรกแซง ในจิตใจได้ หรือจะกล่าวอีกอย่างหนึ่งก็กล่าวได้ว่า ไม่สามารถที่จะ ระงับ ดับนิวรณ์ ที่มันเกิดขึ้นในจิตใจได้ เมื่อเป็นเช่นนี้ ก็ให้ใช้ การพิจารณา ดู สันฐานกับสุดทรง ของวิตกกับสังขารที่มันเกิดขึ้น และเมื่อเป็นดังนี้ ก็จะทำให้ สังขารของวิตก นั่น ในขณะที่อยู่ในอิริยาบถ จิตสมมติว่า วิ่งไปนั่น ก็จะช้าเข้า ในขณะที่จิต กำหนดดู เป็นเดิน แล้วก็จะช้าเข้าอีกได้ ตามต้องการ เหมือนอย่างเป็นยืน เป็นนั่งเป็นนอน คือว่าหยุด เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้า จึงได้ตรัสเปรียบไว้เหมือนอย่างว่า เมื่อบุคคล วิ่งอยู่ ก็คิดว่า ทำไมเราจึงจะต้องวิ่ง ทำไฉนเราจึงจะ เปลี่ยนมาเป็นเดิน ดังนี้ ก็ เปลี่ยนจากวิ่งมาเป็นเดิน และเมื่อเดินอยู่ก็คิดว่าทำไมเราจึงจะต้องเดิน ควรจะหยุดยืน ก็หยุดยืนได้ และเมื่อหยุดยืนแล้วก็คิดว่า ทำไมเราจึงต้องยืน ควรจะนั่ง ก็นั่งได้ และเมื่อนั่งก็คิดว่าทำไมเราจะต้องนั่ง ควรจะนอนก็นอนลงได้ ก็เป็นอันว่า เป็นอิริยาบถที่หยุดพัก ฉันใด การพิจารณา จับดู สันฐานและทรวดทรง ของ สังขารวิตก คือสังขารของวิตกก็เช่นเดียวกัน การที่ เริ่มมาจับดูนั้น ก็เหมือนอย่างว่าการทำให้วิตก ที่กำลังวิ่งอยู่ หยุดวิ่ง เป็นเดิน และเมื่อเพ่งดู ต่อไปอีก ก็จะทำให้วิตกที่ เหมือนอย่างกำลังเดินนั้น หยุดยืน และเมื่อดู เพ่งพินิจ ต่อไปอีก ก็จะทำให้วิตกที่เหมือนยังหยุดเดินนั้นนั่งลง และเมื่อดูต่อไปอีกก็จะทำให้ วิตกที่กำลังนั่งนั้นนอนลง เป็นอันว่าสามารถหยุดอกุศลวิตกนั้นได้ ดังนี้เป็นวิธีที่สี่ ในข้อที่ตรัสสอน ให้ กำหนดดู ให้รู้จัก วิตก คือให้รู้จักสันฐานคือทรวดทรง แห่งสังขารของวิตกดังนี้ เป็นวิธี ที่หยุดวิตก จะทำให้ รู้เหตุรู้ผลว่าทำไมจึงต้องวิตก สมควรจะหยุด เพราะว่า เมื่อวิตกวิ่งไป หรือเดินไป หยุดยืนอยู่หรือนั่งอยู่ก็ดี ก็ เป็นการทำให้จิตไม่เป็นสมาธิ ไม่สามารถที่จะปฏิบัติ กรรมฐาน ที่ตั้งเอาไว้ได้ ทำให้รู้จักเหตุรู้จักผล และรู้จักเหตุรู้จักผลด้วยว่า มูลเหตุของวิตก อันเป็นกุศลที่เกิดขึ้นแทรกแซงนั้นเกิดมาจากอะไร และ วิ่งไป ดำเนินไปอย่างไร เช่นว่าในขณะที่ กำลังนั่งทำกรรมฐานอยู่ จิตกำลังรวมอยู่ ใน กรรมฐาน มีเสียงอะไรมากระทบหู จิตก็วิ่งไปที่เสียงนั้น และไม่วิ่งไปที่เสียงนั้นแล้ว ก็วิ่งต่อไปถึงอันโน้นถึงอันนี้อันนั้น อีกมากมาย จนเมื่อมีสติระลึกขึ้นมาได้ ก็นำจิตกลับเข้ามาตั้งไว้ใหม่ เพราะฉะนั้น เมื่อดู สันฐานและทรวดทรง แห่งสังขาร ของวิตกดังกล่าว ก็เป็นการเท่ากับตรวจดู ว่า อกุศลวิตกที่มันเกิดขึ้นแทรกแซงนั้นเกิดมาจากเหตุอะไร แล้วก็ไปไหนมาบ้าง แล้วจึงจะรู้สึกว่า จิตนี้แล่นไปเร็วมาก แวบเดียวเท่านั้น จะออกไปหลายเรื่องแล้วหลายราวหลายหลายหลายเรื่องหลายราว เพราะฉะนั้น สามารถจะจับจิตได้ ทำให้หยุดวิตกลงได้ ตั้งแต่ผ่อนให้ ที่วิ่งไปเร็วนั้น กลับช้าลงช้าลง จนนอนลงได้คือว่าหยุดได้ แล้วเมื่อจิตแล่นลงไปอีก จนดูอีกว่ามาจากอะไร ก็สามารถที่จะนำจิตกลับมา ให้สงบอยู่ ในกรรมฐานได้ คือให้รู้ต้นเหตุ ท่านจึงตรัสอุปมา ด้วยเรื่องกระต่ายตื่นตูม ซึ่งเรื่องกระต่ายตื่นตูมตื่นตูมนี้ มีอยู่ในนิทานสอนเด็ก ตั้งแต่ในชั้นประถม ซึ่งมีเรื่องเล่าว่า กระต่าย นอนอยู่ใต้ต้นมะตูม ซึ่งมีลูกสุก มะตูมผลหนึ่งก็หล่นลงมาจากต้น ตกลงที่ใกล้หู ของกระต่ายเสียงดังตูม กระต่ายกำลังหลับเพลิน ได้ยินเสียงมะตูม หล่นลงดังตูมดังนั้นก็ตกใจ คิดว่าแผ่นดินถล่ม รีบวิ่งหนีออกไปโดยเร็ว บรรดาสัตว์ทั้งหลาย เห็นกระต่ายวิ่งหนีออกไปโดยเร็ว แต่ถามว่าแผ่นดินถล่มก็พากันตกใจ วิ่งตามกระต่ายไปเป็นพรวน จนถึง ไปพบกับราชสีห์ ซึ่งเป็นสัตว์มีปัญญา ราชสีห์จึงได้ถามกระต่ายว่า วิ่งมาทำไมกัน กระต่ายก็ตอบว่าแผ่นดินถล่ม จึงพากันวิ่งหนี ราชสีห์ก็ถามว่าถล่มที่ไหน กระต่ายก็ตอบว่าเริ่มที่ใต้ต้นมะตูม ราชสีห์จึงให้กระต่ายนำไป กระต่ายก็ไม่กล้าราชสีห์บอกไม่เป็นไร เราพระยาราชสีห์ก็จะไปด้วย จึงได้พาสัตว์เหล่านั้นเดินย้อนกลับไปยังต้นมะตูม และเมื่อถึงต้นมะตูมแล้ว ราชสีห์ก็เข้าไปดู ก็เห็น ลูกมะตูม หล่นอยู่กรงที่กระต่ายนอนนั้น และหงายขึ้นดูที่ต้นมะตูมก็พบว่า มะตูมนั้นมีผลสุก เพราะฉะนั้น จึงได้พูดให้กระต่ายเข้าใจว่าไม่ใช่เป็นดินถล่ม แต่ผลมะตูมหล่นหล่นลงจากต้น เท่านั้น สัตว์ทั้งหลายก็เลยหายความตกใจ นิทานเรื่องนี้ เป็นนิทานสำหรับสอน ว่า อาการที่จิต เป็นไปกับเรื่องอกุศลวิตก วิ่งพล่านไปนั่น ก็เหมือนอย่าง กระต่ายตื่นตูม โดยคิดว่าเป็นดินถล่มพากันวิ่ง พร้อมด้วยสัตว์ทั้งหลายเพื่อจะหนีเป็นดินถล่ม แต่ว่า เมื่อใช้การพิจารณาดู สันฐาน แห่ง สังขารของวิตก ก็เหมือนอย่างว่า ย้อนกลับไปดู ถึงว่าวิตกนั้นมาจากไหน มาจากเรื่องอะไร ก็จะพบปฐมเหตุ หรือว่าต้นเหตุ และเมื่อเป็นดังนี้แล้ว วิตกในเรื่องนั้นก็จะสงบไป จิตกลับมาสู่ตั้งตั้งอยู่เป็นสมาธิได้ ดังนี้เป็นอธิบายในวิธีปฏิบัติในข้อที่สี่ และหากว่า เมื่อปฏิบัติในข้อที่สี่นี้ ยังไม่สามารถ ที่จะ ระงับ ความฟุ้งซ่านของจิตได้ คือไม่สามารถที่จะระงับอกุศลวิตกที่มันเกิดขึ้นนั้นได้ ก็ให้มาใช้ข้อห้า ซึ่งใช้วิธีบังคับ คือว่า ให้ใช้ ฟันกัดฟัน เอาลิ้นดุลเพดาน ข่มจิต บังคับจิต เพื่อให้หยุดวิตกคือความตรึกนึกคิด เหมือนอย่าง บุรุษที่มีกำลัง กว่า จับบุรุษที่มีกำลังอ่อนกว่า ที่ศีรษะ ที่คอหรือที่ก้านคอบังคับกดเอาไว้ ไม่ให้ไปข้างใน ดังนี้เป็นวิธีที่ห้า และเมื่อใช้บังคับโดยวิธีที่ห้านี้แล้ว ก็จะสามารถระงับวิตกคือความตรึกนึกคิด ที่ฟุ้งซ่านไปนั้นได้ จิตจะกลับมาตั้งมั่น อยู่ใน อารมณ์ของสมาธิ ตามที่ต้องการ พระพุทธเจ้า จึงได้ตรัสว่า ผู้ที่ ปฏิบัติ ตามวิธีทั้งห้าประการนี้ ย่อมจะ เป็นผู้มีความชำนาญ ใน กระบวนการของวิตกคือความตรึกนึกคิด จะตัดตัณหา ได้ จะคลี่คลายสัญญชน์ คือความผูกได้ จะทำทุกข์ ให้สิ้นสุดลงได้ เพราะตรัสรู้ตามเป็นจริง เพราะว่า ตัณหาและสัญญชน์นี้เอง ซึ่งเป็นเครื่องดึงจิต ให้วิ่งไปด้วยวิตก คือความตรึกนึกคิด ด้วยอำนาจของ ฉันทะคือความชอบใจบ้าง โทสะบ้าง โมหะบ้าง ก็ด้วยอำนาจของ ตัณหาและสัญญชน์นี้เอง สัญญชน์ก็คือความอยาก หรือความดิ้นรนของใจ ที่จะออกไป ในกามคุณารมณ์ทั้งหลายบ้าง ออกไปเป็นนั่นเป็นนี่บ้าง ออกไปไม่เป็นนั่นเป็นนี่บ้าง และสัญญชน์ ก็คือความผูกใจ ความผูกใจ ในเมื่อ เมื่อตากับรูปประจวบกัน ก็จะเกิดสัญญชน์ คือความผูกใจขึ้น ในรูป เมื่อหูกับเสียงประจวบกัน ก็จะเกิดสัญญชน์คือความผูกใจขึ้นในเสียง ที่ ผ่านหู เมื่อ จมูกกับกลิ่นประจวบกัน ก็จะเกิดความผูกใจขึ้นในกลิ่น ที่ผ่าน จมูก เมื่อลิ้น กับรสประจวบกัน ก็จะเกิดความผูกใจ ในรสที่ผ่านลิ้น เมื่อกายกับสิ่งที่กายถูกต้องประจบกัน ก็จะเกิดความผูกใจ ในสิ่งถูกต้อง ที่ผ่านกาย เมื่อมโนคือใจ กับธรรมะคือเรื่องราวประจบกันก็จะเกิดความผูกใจหรือเป็นสัญญชน์ขึ้น ในเรื่องราวที่ผ่านใจ นี่เป็นตัวสัญญชน์ เพราะฉะนั้น ตัณหาคือความอยากหรือความดิ้นรนของใจไปดังกล่าว และสัญญชน์คือความผูกใจนี้ จึงเป็นต้นเงื่อนอันสำคัญของวิตกคือความตรึก ตลอดทั้งวิจารคือความตรอง ความตรึกความตรองทั้งหลายที่ให้วิ่งไปในโลก คือในอารมณ์ทั้งหลาย เพราะฉะนั้นเมื่อสามารถเป็นผู้ฉลาด ในกระบวนการของวิตกชำนาญ ในกระบวนการของจุดดังนี้จึงจะเป็นผู้สามารถที่ จำนงจะตรึก เรื่องอันใด ก็จะตรึกเรื่องอันนั้น ไม่จำนงจะตรึกเรื่องอันใด ก็จะไม่ตรึกเรื่องอันนั้น สามารถจะหยุดได้ ตามที่จำนงต้องการ เพราะฉะนั้น จึงเป็นการปฏิบัติ เป็นไปเพื่อ ตัด เพื่อละตัณหาความดิ้นรนทะยานอยาก เพื่อคลี่คลายสัญญาคือความผูกใจ จากอารมณ์กับเรื่องทั้งหลายที่ผูกใจอยู่ ทำให้เป็นผู้สามารถทำทุกข์ให้สิ้นไปได้เพราะตรัสรู้ คือรู้ถึงกระบวนการของวิตกเหล่านี้โดยชอบ ต่อไปนี้ขอให้ตั้งใจฟังสวดและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป